สำหรับพี่น้องหรือว่า กลุ่มเพื่อนนะครับที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าไม่เป็นคริสเตียนอยากจะบอกว่าพระเจ้ามีจริงนะครับและพระเจ้าสามารถช่วยคุณได้ งานที่ผมเองได้รับผลกระทบอย่างมากถ้าจะบอกว่ามากที่สุดก็คือเรื่องของการเรียนการสอนนะครับเป็นโรงเรียนพระคริสตธรรม ฉะนั้นเมื่อเจอโควิดเนี่ยนักศึกษาส่วนหนึ่งมาเรียนไม่ได้ก็ประมาณสักครึ่งหนึ่งนะครับของจำนวนนักศึกษาของเรามาไม่ได้เนื่องจากว่าส่วนนั้นมาจากต่างประเทศนะครับประเทศเพื่อนบ้านที่มาเรียนโควิดเนี่ยการเข้าออกไม่ได้เลยครับแล้วก็ทีนี้ ผลตามมาก็คือในเรื่องของงบประมาณนะครับก็มีผลกระทบมากตรงนี้นะครับพี่น้องที่จะมาเยี่ยมเรามาใช้สถานที่มาอบรมก็แทบทำอะไรไม่ได้เลยนะในช่วงปี2ปีที่ผ่านมาครับผมปกติเนี่ยผมจะออกเยี่ยมเยียนนะคริสตจักรต่างๆทุกอาทิตย์นะไปเทศนาตามโบสถ์ต่างๆเราก็ต้องยกเลิกการเทศนาการสอนเนี่ย 4-5 เดือนประมาณนั้นเลยครับ วันหนึ่งผมก็มี สิ่งที่เกิดความท้อใจมากว่าเราจะทำยังไงต่อในฐานะผู้บริหารก็ไม่รู้บอกไม่ถูกแต่ว่าอธิษฐานกับพระเจ้าอย่างจริงจังในเมื่อมีอย่างนี้ครับจำได้ว่าวันนั้นทางรัฐบาลเนี่ยก็ประกาศว่า วันที่1กรกฎาคมเมื่อ2ปีที่แล้วภาคการศึกษาเนี่ยเขาจะเปิดเหมือนกับพระเจ้าบอกผมว่าในเมื่อรัฐบาลเปิดได้เราก็เปิดได้เหมือนกันก็ขอบคุณพระเจ้าผมก็บอกกับทีมงานว่าเราจะเปิดตามประกาศของรัฐบาลวันที่1กรกฎาคมมีนักศึกษามากี่คนก็แล้วแต่เราก็จะเปิดวันนั้นขอบคุณพระเจ้าโควิด2ปีที่ผ่านมาโรงเรียนพระคริสตธรรมของเราก็เปิดดำเนินการได้ตามปกติแม้ว่านักศึกษาเราจะไม่เท่าเดิมนะครับแต่ก็สามารถที่ไปได้ครับผมในส่วนของคณาจารย์เจ้าหน้าที่นะครับก็มีผลกระทบมากพอสมควรในเรื่องของค่าใช้จ่ายนะครับอันนี้พูดกันตรงๆแล้วก็มาคุยกันแล้วก็พูดกันตรงๆว่าเนื่องจากนักศึกษาเราเนี่ยมาไม่ครบหรือว่าจำนวนมันน้อยทีนี้ เงินที่สนับสนุนพระคริสตธรรมเนี่ยมันก็น้อยลงขอบคุณพระเจ้าที่โรงเรียนพระคริสตธรรมของเราเอาเฉพาะค่าใช้จ่ายนะเงินเดือนเราก็ไม่เคยขาดนะครับพระเจ้าก็เลี้ยงดูทุกคนก็ได้ปกติดีครับผม ขอบคุณพระเจ้าช่วงโควิดเนี่ยเราสามารถที่จะ มีคนสนับสนุนซึ่งเขาไม่เคยสนับสนุนและอย่างหนึ่งเราก็ปรับตัวสิ่งที่ไม่จำเป็นเราก็งดไว้ก่อนเราไม่ซื้อเราไม่ใช้จ่ายเราก็อยู่ได้นี่เราเห็นพระคุณของพระเจ้านอกจากเราไม่ได้ออกเยี่ยมเยียนพี่น้องตามคริสตจักรต่างจังหวัดหรือต่างอำเภอ เราก็เปิดเทศนาออนไลน์นะครับพอดีเราก็ขอบคุณพระเจ้าที่มีคนฟังเนี่ยถ้าพูดตรงๆนะฟังเยอะกว่าตอนที่เราไปเยี่ยมตามโบสถ์ต่างๆด้วยซ้ำไปเราชื่นชมยินดีในพระเจ้าอย่างแรกก็คือเราเห็นถึงความสัตย์ซื่อของพระเจ้าครับที่ทรงเลี้ยงดูอย่างที่เรียนให้ทราบประมาณเกือบ3 ปีอย่างที่สองคือแม้ว่าสถานการณ์จะเป็นเช่นนั้นก็ตามแต่เราก็ไม่มีอะไรที่แบบรุนแรงหรือเจ็บป่วยไม่สบายต้องเข้าโรงพยาบาลต้องใช้เงินอะไรมากมายประมาณนั้นแสดงว่านี่คือการทรงเลี้ยงดูและการคุ้มครองจากพระเจ้าจริงๆเราชื่นชมยินดีอย่างมากนะครับก็เห็นในความรักของพระเจ้าอีกอันหนึ่งสุดท้ายนะครับที่อยากจะบอกว่าชื่นชมยินดีมากก็คือว่าทำให้เรารักกันมากขึ้นเรามีความเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจกันและกัน เมื่อก่อนเนี่ยเราอ่านพระคัมภีร์เนาะฟิลิปปีบทที่4ข้อที่4ที่บอกว่าจงชื่นชมยินดีในพระเจ้าอยู่ทุกเวลาข้าพเจ้าขอย้ำว่าจงชื่นชมยินดีเถิดสถานการณ์ยังไม่เกิดเราไม่รู้ว่าอาจารย์เปาโลทำไมถึงพูดแบบนั้นแต่วันนี้เรารู้แล้วว่าความชื่นชมยินดีนะครับเท่านั้นที่เราจะผ่านสถานการณ์เหล่านี้ได้ฉะนั้นความชื่นชมยินดีในความเข้าใจของผมที่อยากเน้นคือหวังใจในพระเจ้าสำหรับพี่น้องหรือว่า กลุ่มเพื่อนนะครับที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าไม่เป็นคริสเตียนอยากจะบอกว่าพระเจ้ามีจริงนะครับและพระเจ้าสามารถช่วยคุณได้ฉะนั้นขอไว้วางใจในพระองค์ปัญหาทุกอย่างพระเจ้าทรงเข้าใจและพระองค์จะช่วยท่านเมื่อท่านไว้วางใจในพระองค์นะครับก็ขอพระเจ้าอวยพรและให้กำลังใจทุกคนนะครับ